ร่วมฉีดวัคซีน COVID -19 ช่วยลดความรุนแรงของโรค ลดการเสียชีวิต ลดการป่วยที่ต้องนอนในโรงพยาบาลครับ ก่อนจะฉีดวัคซีนนะครับ เราต้องเตรียมตัวอย่างไร ข้อแรกก็คือต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่อดนอนนะครับ ข้อที่สองก็คือถ้าท่านมีอาการไข้ ก็ต้องบอกคุณหมอเพื่อจะได้เว้นไปก่อนครับ ถ้ามีไข้เนี่ยไม่ควรฉีด อันที่สาม สองวันก่อนจะฉีดเนี่ยไม่ควรออกกำลังกายหนักนะครับ ก่อนจะฉีดนะครับ ท่านก็ต้องแจ้งแพทย์อย่างนี้นะครับ ท่านมีโรคประจำตัวอะไร สอง ท่านเคยแพ้วัคซีน หรือแพ้ยาอะไรหรือไม่ หรือท่านอยู่มีระหว่างการตั้งครรภ์หรือไม่ แล้วก็ข้อมูลอื่นที่แพทย์ควรทราบ ก็แจ้งให้แพทย์ทราบด้วยครับ ข้อต่อไปนะครับ สิ่งสำคัญที่ต้องเตรียมนะครับ ก็คือก็ออกจากบ้านอย่าลืมบัตรประชาชน แล้วก็วันเวลาที่นัดการฉีด รักษามาตรฐานการป้องกันอย่างเคร่งครัดนะครับ สวมหน้ากาก เว้นระยะห่าง แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ ข้อแนะนำในการฉีดวัคซีนนะครับ ข้อแรกคือทำใจให้สบาย ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องวิตกกังวลนะครับ ข้อสองก็คือว่าสวมเสื้อผ้าที่สะดวกต่อการฉีดวัคซีน แล้วก็เลือกฉีดแขนข้างที่ไม่ค่อยถนัด แล้วก็หลังฉีดสักสองวันในภายในสองวันเนี่ยอย่าใช้แขนข้างนั้นในการยกของหนักหรือเกร็งแขนข้างนั้นเกินไปครับ หลังรับการฉีดวัคซีน COVID -19 แล้วต้องพักรอดูสังเกตอาการที่โรงพยาบาลหรือจุดที่ฉีดวัคซีนอย่างน้อย สามสิบ นาที อย่างเคร่งครัดนะครับ อาการข้างเคียงหลังจากฉีดวัคซีน COVID -19 ที่อาจเกิดขึ้น หนึ่ง อาการไม่รุนแรงนะครับ ก็คือสามารถหายได้เองภายใน สาม วัน เช่นอาการมีไข้ต่ำๆ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ หรือปวดบวมแดงคันบริเวณที่ฉีดยา อ่อนเพลีย รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายตัว ปวดศีรษะ หรือมีอาการชาเฉพาะที่ครับ ข้อสองนี่คืออาการรุนแรงที่พบได้ไม่บ่อยนะครับ ก็คือ มีก้อนบริเวณที่ฉีดยา เวียนศีรษะ มึนงง ใจสั่น ปวดท้องอาเจียน เหงื่อออกมากผิดปกตินะครับ อาการเหมือนจะคล้ายเป็นไข้หวัดใหญ่ เช่นมีไข้ ไอ เจ็บคอ จมูกไหล สาม อาการแพ้วัคซีน เช่นมีไข้สูง ปวดศีรษะรุนแรง ความดันตก หลอดลมตีบ หายใจลำบาก มีผื่นขึ้นตามตัว มีจุดเลือดออกจำนวนมาก อาเจียนมากกว่า ห้า ครั้ง หรือมีปากเบี้ยว กล้ามเนื้ออ่อนแรง ชักหมดสติ ถ้าหากว่าพบมีการรุนแรงหลังการฉีดวัคซีนควรรีบพบแพทย์ทันที ถ้ามีอาการไข้นะครับก็รับประทานยาพาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม หนึ่ง เม็ดนะครับ อันนี้ก็จะสามารถลดอาการปวดได้ เมื่อพักรอดูอาการครบ สามสิบ นาที ทางเจ้าที่เราก็จะวัดความดันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ท่านได้กลับไปบ้านแล้วนะครับ ก็สังเกตว่าหากมีอาการปกติทุนแรง เช่นชาครึ่งซีก แขนขาอ่อนแรง ปากเบี้ยว ให้รีบกลับไปพบแพทย์ทันที ข้อแนะนำที่สำคัญ หลังจากฉีดวัคซีนเมื่อท่านกลับบ้านแล้ว ต้องพักผ่อนให้เต็มที่งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุรา เบียร์ หรืออย่างอื่นเนี่ยเพราะจะทำให้เกิดผลต่อระบบไหลเวียนโลหิต จะจะมีทำให้เราเกิดหมดสติแล้วก็อ่อนเพลียได้ เพื่อตนเองเพื่อส่วนรวม เพื่อคนที่คุณรัก ชาวอยุธยาพร้อมใจกันฉีดวัคซีน COVID -19 ครับ